รู้ไหมว่ามือถือ Android ส่วนใหญ่สามารถอัดเสียงสนทนาในขณะที่เรากำลังโทรศัพท์อยู่ได้นะ เผื่อ call center โทรมาจะได้อัดไว้เป็นหลักฐานเลยไง หรือเวลาใครโทรมาแล้วเรากลัวจะจำรายละเอียดไม่ได้ ก็สามารถอัดเสียงเอาไว้ได้ ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยสำหรับมือถือ Samsung ถ้ากำลังโทรคุยกันอยู่ ก็สามารถแตะบันทึกเพื่ออัดเสียงได้เลยค่ะ หรือจะตั้งค่าให้เป็นการอัดเสียงโทรโดยอัตโนมัติ ก็กดที่จุดสามจุด กดการตั้งค่า กดบันทึกการโทร กดเปิดบันทึกการโทรอัตโนมัติ คราวนี้เวลามีใครโทรมา ระบบก็จะบันทึกเสียงอัตโนมัติให้เลย โดยที่เราไม่ต้องกดบันทึกเองค่ะสำหรับมือถือแบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่ Samsung ก็ให้กดเพิ่มเติม แล้วก็เลือกบันทึกเพื่อบันทึกการสนทนา ซึ่งบางรุ่นเมื่อกดบันทึกก็อาจจะมีเสียงบอกว่า
ระบบกำลังบันทึกสายนี้อยู่
และเมื่อหยุดบันทึกก็มีเสียงบอกหยุดบันทึกเสียงสนทนา
การบันทึกการโทรสิ้นสุดแล้ว
ซึ่งเสียงเนี้ยเราจะได้ยินทั้งต้นสายและปลายสายเลยนะคะ แบบนี้ก็จะรู้ๆกันไปเลยว่าเรากำลังอัดเสียงอยู่ ไม่ได้แอบอัดนะ แต่ถ้าตั้งใจจะแอบอัดแล้วก็เขาก็รู้แหละ แต่ฟีเจอร์อัดเสียงตอนสนทนาเนี้ยมือถือ Android บางรุ่นอาจจะไม่มีต้องลองไปเช็คดูก่อนนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดและสำคัญที่สุดก็คือ การอัดเสียงสนทนานี้จะเกิดประโยชน์ก็ต่อเมื่อเรานำไปใช้ในทางที่ถูกต้องนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ